สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพที่เคารพทุกท่านครับตลอดจนเจ้าหน้าที่บุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้ มีโอกาสได้มาเป็นประธาน ในการเปิดการอบรมนะครับขยายผลการพัฒนาสมรรถนะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ ที่เราเรียกว่า เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพครับ แล้วก็มีความคาดหวังนะครับที่จะดำเนินการ ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับในตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในสมัยของท่านรัฐมนตรีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับที่ท่านได้มอบนโยบายไว้ เราก็มีการขับเคลื่อนและก็มีการสานต่ออย่างเป็นระบบนะครับ ประกอบกับในปัจจุบันนี้ครับเราเองก็คงไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับว่าการศึกษาในปัจจุบันนี้ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเทคโนโลยีดิจิทัลโดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์ที่เราเรียกว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเรียนการสอนในการเรียนรู้ท่ามกลางการพัฒนานะครับที่ครูเองก็ต้องพัฒนาตัวเองผู้บริหารเองก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดจนบุคลากรไม่ว่าจะทั้งในเขตพื้นที่ศึกษาและโรงเรียนทุกท่านก็ต้องมีการปรับตัวในการประยุกต์ใช้นะครับปัญญาประดิษฐ์หรือที่เราเรียกว่า เอ ไอ ที่ผมบอกเบื้องต้นไปนะครับเครื่องมือจึงมีความสำคัญปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก้าวไวมากแม้เราหันหลังแป๊บเดียวก็ออกหน้าเราอย่างรวดเร็วแล้วจริงๆเราจึงมีความสำคัญในทางเดียวกันนะครับ เอ ไอ เองก็มีมีประโยชน์มหาศาลแต่ก็ต้องมีความเข้าใจในการใช้และใช้อย่างไรจึงจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการส่งเสริมเพื่อให้พัฒนาการศึกษาฉะนั้น เอ ไอ จึงมีความสำคัญนะครับและก็มีจิตวิญญาณเพื่อให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้ให้สูงสุดตรงกับวัตถุประสงค์ในการพัฒนาทักษะนะครับของครูของผู้เรียนของผู้บริหารและบุคลากรทางศึกษาฉะนั้นในการที่จะนำ เอ ไอ มาใช้ต้องศึกษาให้ดีนะครับและก็รู้วิธีการใช้มีวัตถุประสงค์การใช้ต้องคำนึงถึงการที่ต้องใช้ว่าใช้อย่างไรและประยุกต์อย่างไรจึงจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดและถูกต้องเหมาะสมให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับลูกๆนักเรียนทุกคนด้วย การใช้ เอ ไอ นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าการเรียนการสอนเองต้องมีการพัฒนาหลายมิติปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แชทหรือการใช้ Gemini ต่างๆก็มีความสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนาเราก็ต้องมีการเรียนรู้ในการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับที่จะทำยังไงครูเองก่อนที่จะใช้ครูก็ต้องศึกษาก่อนฉะนั้นเราก็ต้องมีการอบรมครูนะครับหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพจึงมีความจำเป็นนะครับตามนโยบายรัฐบาลที่บอกว่าจะขับเคลื่อนยังไงให้โรงเรียนเราเองนะครับมีความพร้อมและเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้นะครับตลอดจนเป็นแหล่ง ทรัพยากรที่สามารถให้โรงเรียนอื่นหรือโรงเรียนข้างเคียงมาใช้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการให้เกิดการพัฒนาตลอดจนลูกๆของเราต้องมีความสุขนะครับในการเรียน แล้วก็มีความเขาเรียกว่าเรียนดีมีความสุขด้วยนะครับ อย่าให้เกิดขึ้นเรื่องนี้นั้นครูเองจะทำอย่างไรจึงจะสอนได้ให้มีความสุขด้วย ผู้บริหารบริหารอย่างไรจึงจะมีความสุขด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราเองต้องปลูกฝังไว้ว่าทำอย่างไรนะครับ การอบรมจะทำให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับ ได้การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการนำ เอ ไอ ในมาจัดในการเรียนการสอน มาการบริหารการศึกษา และช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน ให้มีความพร้อมมากที่สุด และก็ให้นักเรียนได้เข้าใจถึงว่ายุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และเราจะอยู่กับ โลกที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขด้วยวิธีการไหน ฉะนั้นการอบรมจึงเป็นผลที่ทำให้เราเองต้องเรียนรู้ และก็เข้าใจในสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาอบรมนะครับ วันนี้นะครับกระผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการเรียนรู้ร่วมกัน ร่วมกันพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่การเป็นสังคมดิจิทัล หรือผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่สามารถใช้ เอ ไอ อย่างรู้เท่าทัน มีจริยธรรมเพื่อประโยชน์สูงสุดทางการศึกษา ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ มีความสุขและมีแรงบันดาลใจในการที่จะเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่ยั่งยืน ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยขอประสบความสำเร็จในการอบรมในครั้งนี้ด้วยความรักความเคารพครับ